โยโยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tannyrko นะฮะในวันนี้ผมเราจะมาทำ Reaction เนาะตัวอย่างเกมใหม่นะผมซึ่งเป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะเหมือนเป็นคู่แข่งกันมากับCall of Duty มาตลอดเลยนะผมก็คือถ้าพูดถึง Call of Duty เนี่ยก็จะต้องนึกถึง Battlefield เนาะก็คือวันนี้ Battlefield มาออกเขาเรียกว่าเป็น Official Trailer นะผมออกมาให้เราได้ดูกันก็คือเป็นชื่อภาคว่า 2042 เนาะ Battlefield 2042 คือแบบโลกอนาคตชิบหาย <laughs> ไม่รู้แนวนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมไปดู reaction กับทุกคนด้วยแล้วกันนะผมไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะ Battlefield แต่จริงๆผมขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเล่น Call of Duty เยอะกว่า Battlefield อ่ะเอ้ยนี่มันภาพในเกมเลยเหรอ Game Engine Footage ว่ะจริงๆผมเล่น Call of Duty เยอะกว่าเนาะแต่ Battlefield ก็เป็นเกมที่สมจริงเกมหนึ่งเหมือนแบบพวกเสียงปืนอะไรพวกเนี้ยผมก็ว่ามันก็สมจริงดีภาพสวยเนี่ยอุ้ยแล้วเล่นในคอนโซลอ่ะแม่งไม่ค่อยมันเท่ากับเล่นใน PC ว่ะโอ้เราดูภาพเราขอดูกราฟิกนี่ไงโลกอนาคตเอ้ยเอวลอยไปเนี่ยโอ้มีแบบหุ่นยนต์ไฮเทคล้ำๆนี่น่าสนใจโอ้มันเป็นแบบหลาย เขาเรียกว่าไงหลาย sector ปะอุ้ยภาพสวยว่ะโอเคอย่างเฟี้ยวโอ้โหเรียบร้อยตายมึงไม่เหลืออ๋อนี่น่าจะเป็นโหมดเขาเรียกว่าอะไร multiplayer ป่ะอุ้ยน่าเล่นว่ะมีค่าเอ้ยนี่แม่งเหมือนเจมส์บอนด์เลยฆ่าเสร็จแล้วแบบดึง dog tag โอ้เฟี้ยวอ่ะเฮ้ยผมตื่นตาตื่นใจเนี่ยมียิงขีปนาวุธ มันเป็นหลายสถานการณ์เหรอวะผมไม่แน่ใจ ไม่เสียงมันเข้าอ่ะไม่ผมลืมหันไม่มาขออภัย นี่สิวะ Battlefield มีขับฮอไล่ยิงกันด้วย โอ้โห เชี่ยอย่างเด็ด เขาจะเน้นเขาเรียกว่าไง เนื้อเรื่องป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่มัลตินี่แม่งก็คือแบบ Battlefield อยู่แล้วอ่ะ ยุทโธปกรณ์นี่พร้อมมากทุกอย่าง โอ้โห มีให้ดูหลายฉากจังวะ Battlefield นี่แม่งขับเครื่องบินแบบนี้ของจริง เย้แค่ โอ้โห แล้วกระโดดโอ้โห เกิน กระโดดออกจากเครื่องบินไปยิง RPG แล้วกระโดดกลับลงมาที่เครื่องบินตัวเอง โอ้โห ขนลุกเลย ขนลุกเลย โอ้โห Battlefield โคตรดึงดูดเลยว่ะ อันนี้โคตรดึงดูดผมเลยว่ะฉากเมื่อกี้โอ้โหมีทอร์นาโดอะไรด้วยเนี่ย ตุกตุก มีพายุเข้าด้วยว่ะ เนี่ยฉากเมื่อกี้ผมขนลุกเลยอะ เรียบร้อย รถแม่งแบบรถยุคอนาคตมาก แท็กซี่เหรอไม่ใช่ โอ้ รอดไหมเนี่ย โอเค Battlefield 2042 โคตรเด็ด gameplay รีวิวอ๋อ แล้วขายวันไหนวะ เหมือนยังไม่บอกวันขายอ่ะ เหมือนว่า gameplay รีวิว gameplay แรกเนี่ยจะมาใน วันที่ 13 นี่เนาะ gameplay ตัวแรกจะมาวันที่ 13 มิถุนา <laughs> ก็คิดอยู่เอ้าก็อีกไม่กี่วันนี่หว่าอีกวันอาทิตย์13 มิถุนาโอ้โหแต่ฉากแบบไอ้เครื่องบินเนี่ยผมว้าวมาก แต่ผมไปอ่านข่าวมามันน่าจะเป็นแบบ เดือนตุลาป่ะถ้าจะออกน่าจะพอๆกับ Call of อะถ้า Call of มีอะนะ ฉากนี้แม่งสุดจริง แบบโคตรว้าว บินขึ้นไปสูงๆ และดีดตัวเองออกมาเว้ย แล้วเอา RPG ยิงใส่ศัตรู แล้วก็โดดลงมาเกาะเครื่องบินตัวเอง ขับต่อ โอ้โหเชี่ยแม่งอย่างบ้าคลั่ง โอ้โห สุดจริง สุดจริงตัวอย่างนี้ผมบอกเลย Battlefield 2042 กดหยุดไว้หน้านี้เลย แม่งเป็นเกมที่สุดยอดว่ะ ถ้าผมว่าผมน่าจะเล่น ผมน่าจะต้อง pre-order เกมนี้นะผมก็เดี๋ยวเรารอดูตัวอย่าง gameplay แรกเนาะวันที่ 13 มิถุนายนนี้ครับว่าจะเป็นอะไรยังไงนะ แต่เห็นตัวอย่างแค่นี้ผมแบบแม่งไปแล้วอะคือใจผมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามารอดู gameplay นะผมแล้วก็วันวางจำหน่ายเนี่ยน่าจะเป็นช่วงตุลาถ้าผมอ่านมาจำไม่ผิดเนาะโอเคก็สุดว่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างใหม่ของ Battlefield สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยววันนี้จบกันไปก่อนแล้วกันสำหรับ reaction สั้นๆของผมนะครับผมเราไว้มาเจอกันคลิปหน้าเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเค ในวันนี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ